หลังจากนั้นไปที่แอปนี้ค่ะ แอปตัดต่อรูปลา กดไปที่แอปค่ะ กดไปที่โครงสร้างใหม่ และหลังจากนั้นให้ไปเลือกที่รูปภาพค่ะ ให้เลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดภาพมาแล้ว ก็จิ้มเลือกได้เลยค่ะ ตามลำดับภาพ พอเสร็จแล้วให้กดปุ่มสีแดงถัดไปค่ะ ชื่อเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้จำได้ว่าเราทำอะไรอยู่ก็เปลี่ยนก็ได้ ให้เลือกไปที่ขนาด สิบหกจุดเก้า ค่ะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ค่ะ รอเขาดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ถ้าใครที่ไฟล์เยอะหน่อยก็จะดาวน์โหลดนาน แนะนำว่าให้ทำสื่อที่มี เวลาแค่ สาม นาที ห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ นี่คือภาพมันก็จะเข้ามาตรงนี้ทั้งหมดตามลำดับนะคะ คุณครูกดไปที่รูปภาพที่เราต้องการ ก็ขยายเวลาไปสัก สิบสี่ถึงสิบห้า วิ ไม่ต้องเป๊ะค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วถ้าจะพากย์เสียงลงไป ก็สามารถกดตรงนี้และพากย์เสียงได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองพากย์เสียงให้ดูนะคะ วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย กดหยุดค่ะ จะได้ voice เสียงแบบนี้ค่ะ ลองกดเล่นดูค่ะ วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย ถ้าเสียงของเราใช้ได้แล้ว เราก็กดถูกตรงนี้ค่ะ แต่ถ้ายังใช้ไม่ได้ ก็กดเล่นใหม่ค่ะโอเคแล้วค่ะ ก็จะกดถูกไว้ ทีนี้เสียงตรงนี้ค่ะ สามารถเลื่อนได้ค่ะ เราจะให้เขาอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ ภาพสไลด์ตรงนี้กับเสียง คุณครูจะเห็นว่ามันสิ้นสุดเวลาไม่เท่ากันค่ะ ให้คุณครูกดไปที่รูปภาพค่ะ แล้วเลื่อนให้ตัวสีแดงค่ะ อยู่สิ้นสุดของปุ่มเสียงที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ กดนี่เส้นสีแดง นี่เส้นสีฟ้าของคลื่นเสียงค่ะ แล้วก็กดตรงรูปภาพ กดสิ้นสุดตรงนี้ เพื่อให้สไลด์มันสิ้นสุดตรงที่เสียงเราหยุดพอดีค่ะ แล้วกดเสร็จสิ้น คุณครูกดไปที่รูปภาพที่เราต้องการ ก็ขยายเวลาไปสัก สิบสี่ถึงสิบห้า วิ ไม่ต้องเป๊ะค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วถ้าจะพากย์เสียงลงไป ก็สามารถกดตรงนี้และพากย์เสียงได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองพากย์เสียงให้ดูนะคะ วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย กดหยุดค่ะ จะได้ voice เสียงแบบนี้ค่ะ ลองกดเล่นดูค่ะ วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย ถ้าเสียงของเราใช้ได้แล้ว เราก็กดถูกตรงนี้ค่ะ แต่ถ้ายังใช้ไม่ได้ ก็กดเล่นใหม่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ก็จะกดถูกไว้ ทีนี้เสียงตรงนี้ค่ะ สามารถเลื่อนได้ค่ะ เราจะให้เขาอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ ภาพสไลด์ตรงนี้กับเสียง คุณครูจะเห็นว่ามันสิ้นสุดเวลาไม่เท่ากันค่ะ ให้คุณครูกดไปที่รูปภาพค่ะ แล้วเลื่อนให้ตัวสีแดงค่ะ อยู่สิ้นสุดของปุ่มเสียงที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ กดนี่เส้นสีแดง นี่เส้นสีฟ้าของคลื่นเสียงค่ะ แล้วก็กดตรงรูปภาพ กดสิ้นสุดตรงนี้ เพื่อให้สไลด์มันสิ้นสุดตรงที่เสียงเราหยุดพอดีค่ะ แล้วกดเสร็จสิ้น ต่อไปเป็นการใส่เพลงค่ะ กดตรงเพลงพื้นหลังค่ะ จะมีให้เลือกทั้งแบบที่เคยใช้แล้ว แบบอันใหม่ แบบที่เป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาค่ะ แบบที่เป็นทั้งหมดที่เขามีให้ บางคนจะชอบเป็นแบบเพลงสบายๆ บางคนก็ชอบเพลง Walk มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็จะเป็นเด็กและสัตว์เลี้ยงค่ะ กดฟังก่อนได้ค่ะ มันจะเป็นเพลงร่าเริงค่ะ แล้วกดถูกใจค่ะ ทีนี้เวลาถ้าเราจะพากย์นะคะ เราต้องไปปรับระดับเสียงค่ะ วิธีปรับระดับเสียงให้มาอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบ ค่ะ คงหมิวเลือกที่วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด
สิบค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเสียงที่
เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย
ไม่กลบกับเสียงพากย์ของเราจนเกินไป กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นอีกที ทีนี้เสียงมันจะมีเวลาสิ้นสุดของมันค่ะ อันนี้เป็นเสียงเพลงพื้นหลังค่ะ มันก็จะอยู่แถวเดียวกัน ให้คุณครูกดค่ะ แล้วทีนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ มันสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ค่ะ แปลว่าสไลด์ของเรายาวกว่าเพลง เราเลื่อนมาค่ะ เลื่อนเมนูตรงนี้ค่ะ แล้วกดตรงที่สำเนา แล้วก็เลื่อนไปอีก เพื่อที่จะถ้าสไลด์ของใครยาวกว่านี้ก็กดสำเนาตรงนี้เพิ่มนะคะ ทีนี้พอได้แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วพอเราเปิดไปก็จะได้ยินทั้งเสียงเพลงเสียงพากย์เราไปด้วยค่ะ
วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย
ทีนี้สไลด์ถัดไปเราก็สามารถที่จะไปกด เพื่อที่จะทำให้เวลามันออกไปได้แบบนี้ค่ะ แต่ละสไลด์เราก็จะพากย์ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีเวลาแต่ละสไลด์ไม่เท่ากันค่ะ สมมุติว่าเรากดเสร็จนะคะ เราจะพากย์ต่อเราก็มากดที่พากย์เสียงได้ค่ะ
คุณครูต้องการจุดประสงค์ในการเรียนรู้กับเด็กๆทั้งหมด สาม ข้อค่ะ อธิบายลักษณะของงานศิลปะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ตระหนักเห็นคุณค่าด้วยค่ะ
งานทัศนศิลป์มีอยู่ สาม แบบ จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง หนึ่ง จิตรกรรม จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นจิตรกรรมของไทยที่มีการสืบทอดกันมาช้านานค่ะ มักจะอยู่บนฝาผนังวัด ประติมากรรมจะเป็นพระค่ะ ทีนี้เวลาที่เราเนี่ยได้กดอัดเสียงอาจจะกดไปได้เรื่อยๆ บางคุณครูบางท่านช่ำชองในการพูดนะคะ ก็จะกดไปได้เรื่อยๆเลย แนะนำว่าให้แนะนำที่ประมาณสไลด์ละ สิบสี่สิบห้า วิก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่เราทำไว้ค่ะ
วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย
ถ้าเกิดว่าเสียงบันทึกเสียงของเราค่ะ ที่อยู่แถวนี้นะคะ นี่คือเสียงบันทึกของเรา นี่คือเสียงเพลงนะคะ ถ้าเกิดเสียงของเราเสียงเบาไป เราก็มากดที่ปุ่มเมนูข้างล่างเนี่ยค่ะ ความดังของเสียงมันได้มากกว่า หนึ่งร้อย นะคะ กดไปเลยค่ะ สองร้อย กดเสร็จสิ้นค่ะ กดไปที่ สองร้อย แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ มันก็จะดังขึ้น เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
วิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมไทย
ทีนี้เวลาคุณครูเลือกดนตรีที่จะมาประกอบอะค่ะ แนะนำว่าต้องเป็นดนตรีที่ไม่มีคนร้องหรือว่าเนื้อร้อง เพราะว่าถ้ามีเนื้อร้องจะไปกลบเสียงพากย์ของเราค่ะ เวลาที่คุณครูกดอัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปส่งออกไฟล์ค่ะ
แล้วให้คุณครูกดเลือกความละเอียดที่ระดับ เอช ดี ค่ะ เพราะมันจะได้เป็นไฟล์ที่ไม่หนักมาก แล้วก็เป็นไฟล์ที่ชัด เหมาะสำหรับลง YouTube ก็ได้ หรือว่าใช้ในการเรียนการสอนก็คมชัดดี ถ้าเป็นมากกว่านั้นมันจะดาวน์โหลดนานค่ะ จะเปลืองความจำของโทรศัพท์คุณครูด้วยค่ะ กดที่ปานกลางค่ะ ส่งออกไฟล์ ปิดเสียงได้นะคะ ระหว่างนี้คุณครูจะต้องไม่ออกจากหน้านี้นะคะ และระหว่างดาวน์โหลดคุณครูจะไปทำกิจกรรมอื่นๆรอก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้หน้าจอดับนะคะ ตรงนี้ไฟล์ไม่ได้เยอะมากนะคะ ดาวน์โหลดไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จค่ะ